ก็ว่าอยู่ เงินพร้อมแต่คนไม่พร้อม สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ทางร้านเราจะทำการปลดล็อก Realme 5i นะครับ ของคุณ ประกายนะครับ โอเคสำหรับ Realme 5i การปลดล็อกของทางร้านนะครับ จะเป็นปลดล็อกในรูปแบบของ การเสียบ USB นะครับ ไม่มีการแกะแต่อย่างใดนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเราเริ่มทำการ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้ติดหน้าล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้เราทำกันแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ก็คือ ไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ลำดับแรกนะครับ เราจะทำการเสียบสาย USB นะครับ พร้อมกับ เชื่อมโยงเข้ากับโปรแกรมของเครื่องนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีได้นะครับผมในการจัดทำนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็ ทัก inbox เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ รูปแบบการปลดล็อกนะครับ สามารถรอรับได้เลยนะครับผม ทางร้านเราสามารถปลดล็อกได้หลายรุ่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลย โอเคครับ หลังจาก เครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบ ของโปรแกรมศูนย์ปกตินะครับผม แต่เครื่องจะไม่ถูกล็อกแล้วนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ จะใส่ได้แค่ซิมค่ายเดิมเท่านั้นนะครับ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็ทัก inbox มาที่เพจใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ